สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคาเฟ่พี่บ๊อบ
เรามาเป็นเพื่อน
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ไปเลยตู้ เอ่อ วันนี้เราก็มา food truck วันเกิดพี่บ๊อบค่ะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในเลยนะคะ